วิธีการเฮ็ดต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงแล้วก็วิธีเฮ็ดกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับแดงคนเสลภูมิกันแล้วนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนนะครับครับมาเบิ่งวัตถุดิบนะครับจะมีหยังแหน่ก็มีปลานิลอ่าเจ็ดขีด หั่นล้างเรียบร้อยนะครับเตรียมไว้ครับก็จะมีส่วนของยอดมะขามอ่อนนะครับซื้อมาไว้มาที่นี่มันก็เริ่มคูแล้วบ่มีหยังครับส้มคือเก่าครับผมเตรียมไว้ครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีหั่นเตรียมไว้ครับผม ก็จะมีผักขึ้นฉ่ายนะครับไว้จะใส่ตอนท้ายเพิ่มความหอมครับ มีพริกแดงซอยนะครับไว้จะใส่เพิ่มความเผ็ดนิดๆครับผม ครับผมมาลงมือต้มกันเลยครับก่อนอื่นเอาน้ำใส่หม้อหรือกระทะที่เราจะต้มปลานะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผมใส่เพิ่มความหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ใบมะกรูดข่าตะไคร้รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวจังมาเอาตัวปลาลงใส่ครับผม ครับผมน้ำก็เริ่ม ใกล้จะเดือดแล้วนะครับส่วนใบมะขามอ่อนนี่ที่เตรียมไว้ครับใส่ลงไปตอนนี้เลยครับผม กาเอาเด้อครับพี่น้องใส่หลายเดี๋ยวเพิ่นจะเปรี้ยวเกินไปนะครับ กาเอาพอดีนะครับผม ครับ ใส่ประมาณส่ำนี้นะครับถ้าบ่เปรี้ยวถ้าบ่ส้มเดี๋ยวเราจังเอาใส่เพิ่มลงไปอีกนะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวจังเอาปลาใส่ครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับก็เอาปลานิลที่ ล้างเตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปแล้วบ่ต้องคนนะครับพี่น้องบ่ต้องคนเดี๋ยวถ้าคนเดี๋ยวปลาของเราจะคาวนะครับ นี่ปลานิลกับตัวใหญ่เติบนะครับผม แล้วนะครับกับปิดฝานะครับ เอาฝามาปิดไว้ รอให้ ปลาของเราสุกเดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องนะครับ ครับผมปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับมาปรุงเครื่องแล้วครับเครื่องปรุงก็จะมีนะครับก็จะใส่รสดีลงไป ใส่รสดีลงไป ช้อนครึ่งนะครับผม ตามด้วย ผงนัวครับผมใส่ลงไปนะครับ ครับผมหลังจากปรุงเครื่องลงไปแล้วนะครับก็รอชิมนะครับว่า ขาดเหลือหยังเราก็เพิ่มเติมตามชอบนะครับจะเหลือเปรี้ยวเหลือนัวเหลือ เค็มนะครับเดี๋ยวเราก็เพิ่มเติมก็ตามชอบนะครับผม เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งครับต้ม ปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนนะครับสดน้ำร้อนๆครับพี่น้องแซ่บ ครับผมหลังจากชิมรสชาติโอเคแล้วครับก็ตามด้วยพริก ชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป เพิ่มสีสันนะครับหรือจะใส่พริกป่นก็ตามชอบนะครับพี่น้องแล้วแต่ความชอบนะครับครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยใบขึ้นฉ่ายนะครับเพิ่มความหอมตอนท้ายครับผมเป็นกับข้าวนะครับผมครับเรียบร้อยครับผมต้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนส่วนน้ำร้อนๆแซ่บหลายครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับผม